ยินดียิ่งแล้วก็
ที่ห้องประชุมโกมุตมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีได้มีการลงนามความร่วมมือทางวิชาการระหว่างมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีโดยรองศาสตราจารย์ธรรมลักษณ์ละอองนวลอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีและศาลปกครองจังหวัดอุบลราชธานีโดยมีนายชาชิวัฒน์ศรีแก้วอธิบดีศาลปกครองจังหวัดอุบลราชธานีทั้งนี้เพื่อร่วมมือทางวิชาการในด้านการเผยแพร่ความรู้การศึกษาวิจัยเกี่ยวกับกฎหมายปกครองและวิธีพิจารณาคดีปกครองและกฎหมายอื่นที่เกี่ยวข้องร่วมมือทางวิชาการเกี่ยวกับการเรียนการสอนการแนะแนวและการฝึกงานของนักศึกษาการอบรมสัมมนาและการให้บริการห้องสมุดระหว่างหน่วยงานทั้งสอง มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีกับศาลปกครองอุบลราชธานีได้ดำเนินโครงการร่วมมือทางวิชาการภายใต้อำนาจหน้าที่ตามที่กฎหมายกำหนดของแต่ละหน่วยงานมาระยะหนึ่งซึ่งทั้งสองหน่วยงานได้บรรลุผลสำเร็จเป็นอย่างดีเพื่อให้เกิดแนวทางปฏิบัติร่วมกันและไม่ประสงค์ที่จะผูกพันหรือบังคับใช้กฎหมายหรือสัญญาเพียงแต่มุ่งประสงค์ที่จะให้เกิดแนวทางปฏิบัติอย่างชัดเจนทั้งสองหน่วยงานจึงร่วมกันกำหนดแนวทางปฏิบัติราชการตามโครงการร่วมมือทางวิชาการร่วมกันโดยแนวทางปฏิบัติราชการเชิญบุคลากรทั้งสองฝ่ายเป็นผู้บรรยายพิเศษอาจารย์พิเศษวิทยากรผู้แนะแนวในกรณีที่หน่วยงานจัดให้มีการเรียนการสอนการอบรมสัมมนาและการพัฒนาหลักสูตรส่งนักเรียนในคณะนิติศาสตร์หรือคณะอื่นเข้ารับการฝึกประสบการณ์วิชาชีพในศาลปกครองอุบลราชธานีเผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับกฎหมายปกครองและวิธีพิจารณาคดีปกครองและคำพิพากษาของศาลปกครองการให้บริการห้องสมุดระหว่างศาลปกครองอุบลราชธานีและคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีและพัฒนาระบบการเชื่อมโยงห้องสมุดในทางอิเล็กทรอนิกส์
ศาลปกครองก็ได้มอบช่อดอกไม้
โดยวัตถุประสงค์ในประเด็นแรกก็คือว่า จะให้ความร่วมมือเกี่ยวกับการฝึกงานนะครับของนักศึกษา จากประสบการณ์ของเขาที่มีการเรียนการสอนนะครับทางวิชาการแล้วก็จะมีโอกาสไปฝึกงานที่ศาลปกครองอุบลราชธานีนะครับซึ่งเราก็ยินดีที่จะให้บริการทางด้านนี้และเป็นหน้าที่ที่สำคัญนะครับในการที่จะ ปลูกฝังความรู้นะครับและก็ให้ประสบการณ์ในเรื่องของการทำงานนะฮะในส่วนที่สองครับก็คือเรื่องของการที่จะเป็นการแลกเปลี่ยนทางวิชาการโดยตรงนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของแนวปฏิบัติการที่ดีนะฮะซึ่งศาลปกครองเองเนี่ยมีอำนาจหน้าที่ในการที่จะวางแนวทางปฏิบัติการที่ดีให้กับหน่วยงานนะครับที่เกี่ยวข้องในเรื่องของการที่จะ ปกครองบ้านเมืองนะครับว่าจะทำอย่างไรให้เกิดการปฏิบัติการที่ดีนะในส่วนนี้ถ้าเกิดเราให้ความร่วมมือนะครับในส่วนของมราชภัฏก็สามารถที่จะขยายผลเนี่ยออกไปได้อีกเยอะนะครับในส่วนที่สามครับก็คือในเรื่องของห้องสมุดนะฮะซึ่งห้องสมุดในส่วนของศาลปกครองเองนะมีถือว่ามีจำนวนหนังสือนะครับเกี่ยวกับกฎหมายโดยเฉพาะในส่วนของกฎหมายปกครองและวิธีพิจารณาคดีปกครองนะฮะเราก็จะ สามารถที่จะให้บริการได้นะฮะและยิ่งเป็นการให้บริการกับนักศึกษาซึ่งมีการเรียนการสอนในเรื่องนี้เนี่ยก็ยิ่งเป็นการเปิดช่องนะครับในเรื่องของการที่จะค้นคว้าหาความรู้นะครับในส่วนของห้องสมุดต่างๆเนี่ยมาใช้ประโยชน์ในส่วนนี้ได้นะครับและที่สำคัญก็คือว่าการแสดงความร่วมมือในลักษณะนี้นะครับก็จะช่วยให้หน่วยงานทั้งสองฝ่ายนะซึ่งโดยภาพรวมก็ให้ความรู้นะครับในเรื่องทางกฎหมายและก็ให้บริการทางด้านความยุติธรรมและก็ขอฝากด้วยว่าในภารกิจของศาลปกครองเองเนี่ยในเรื่องของการอำนวยความยุติธรรมนะครับก็เป็นภารกิจที่สำคัญนะครับเพราะฉะนั้นบุคคลใดหรือหรือประชาชนนะโดยทั่วไปที่ยังเดือดร้อนนะครับจากการปฏิบัติการของหน่วยราชการนะฮะ ในส่วนนี้เนี่ยสามารถที่จะไปขอคำปรึกษานะครับกับศาลได้นะฮะซึ่งเราก็มีหน่วยบริการให้คำปรึกษาในส่วนนี้ส่วนจะฟ้องหรือไม่ฟ้องนั้นก็เป็นสิทธิ์ของแต่ละหน่วยงานนะครับหรือเป็นสิทธิ์ของแต่ละคนนะครับที่จะไปขอใช้สิทธิ์ในส่วนนี้
เป็นความร่วมมือนะครับระหว่างมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีกับสำนักงานศาลปกครองอุบลราชธานีนะครับทางด้านวิชาการ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีเรามีสาขานิติศาสตร์นะครับซึ่งมีความจำเป็นที่นักศึกษาต้องนอกจากเรียนรู้ในห้องแล้วต้องเรียนรู้ในในสถานการณ์จริงนะครับ ศาลปกครองเนี่ยเป็นหน่วยงานที่มีความสำคัญในคดีปกครองนะครับการร่วมมือในวันนี้ก็ช่วยให้นักศึกษาเนี่ยได้ ใช้ห้องสมุดของศาลปกครองซึ่งเป็นห้องสมุดที่ดีที่สุดในจังหวัดอุบลราชธานีที่มีคดีปกครองอยู่ครบทุกเรื่องนะครับนอกจากนั้นยังจะได้ใช้บุคลากรที่จากศาลปกครองมาให้ความรู้กับนักศึกษาเราในเรื่องคดีความต่างๆครับผมครับการร่วมมือวันนี้จะทำให้นักศึกษาเราส่งผลนักศึกษาเราเนี่ยที่จบจากมหาวิทยาลัยราชภัฏจะมีนักศึกษาที่มีคุณภาพและมีความรู้ทางด้านวิธีวิชาวิธีการพิจารณาคดีปกครองเป็นอย่างดีครับ